สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเข้าสวนหลังบ้านค่ะ มาดูไม้หน้าหนาวค่ะ ใกล้เข้าหน้าหนาวสีจะเริ่มมาค่ะ เราพามาดูแต่ละตัวค่ะ วันนี้พามาชมไม้ใหม่ๆค่ะ ของสวนเรานะคะ เดี๋ยวเราดูต้นนี้ก่อนค่ะอันนี้ไม้เดิมของสวนเราค่ะบิวเกียค่ะ ดูต้นนี้ค่ะลายกำลังมาค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่บิวเกีย ตัวนี้เขาขายดีอย่างสวนค่ะ เห็นไหมกำลังออกลายค่ะ ลายนี้ค่ะเห็นไหมคะแต่เลี้ยงเป็นกอสวยนะคะเลี้ยงเป็นกอเขาจะสวยมากเลยค่ะ นี่ดูตัวนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นหน่อค่ะหน่อใหญ่เลยค่ะหน่อบิ๊กๆเลยค่ะ หาชื่อดีกว่า ชื่ออะไรเอ่ยฟอร์มเอาค่ะโอฟอร์มเอาสวยนะคะตัวนี้ ดูค่ะ นี่ค่ะสีชมพูค่ะ ด่างชมพูชมพูก็สวยค่ะตัวนี้ พิงออนไซด์ค่ะนี่โอพิงออนไซด์นี่ค่ะดูใกล้ค่ะ มันๆค่ะ สีชมพูค่ะเดี๋ยวไว้เป็นแม่พันธุ์ของสวนเรานะคะมาดูนีโอต้นนี้ค่ะ ชอบมากเลยค่ะต้นนี้เห็นไหมคะสองหน่อนี้อันเดียวกันนะคะสองหน่อนี้นี่ค่ะโตมาจะเป็นอย่างเงี้ยชอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะนีโอตัวนี้ เข้าฟอร์มน่าจะสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ ชอบฟอร์มใบเขาเห็นไหมคะปลายใบกว้างๆค่ะ ใบมันๆดูค่ะสีค่ะชอบมากเลยค่ะ ชมพูแบบแจ่มๆเลยค่ะ ชมพูชัดๆเลยค่ะนี่อันนี้ด้านหน้าค่ะมาดูด้านหน้าด้านหน้าก็สวยค่ะดูสีด้านหน้าค่ะ ชอบอะไรที่เป็นสีอย่างนี้ค่ะนี่โอด้านหน้าค่ะตัวนี้เข้าฟอร์มก็สวยค่ะแต่ถ้าเข้าฟอร์มแล้วก็ค่อยมาอัปเดตอีกทีนะคะก็ชอบอากาศเย็นนะคะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นเริ่มมีหมอกแล้วค่ะ นี่พาเมโตนี่โอพาเมนโตค่ะนะคะสีจัดมาเลยค่ะตัวนี้ชอบมากเลยค่ะตรงกลางๆจะใบสีแดงใช่ไหมไอ้ปลายออกจะค้ำๆแบบมันสีดำๆค่ะเนี่ยสวยมากเลยค่ะพาเมนโตเข้าฟอร์มก็สวยค่ะตัวนี้นี่ค่ะไม้ใหม่เรารับเข้าเยอะอยู่ค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นหน่อค่ะเราจะรับมาเป็นหน่อส่วนมากมิชิค่ะตัวนี้เริ่มก็สวยกันค่ะโอมิชิค่ะมิชินี่คือตัวนี้เขาก็สวยเยอะมากเลยค่ะตอนนี้กำลังสวยค่ะจัสตินซองค่ะสวยนะคะสีจริงก็สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะตัวนี้ก็ขายดีประจำสวนค่ะนี่ค่ะเยอะมากเลยค่ะราคาไม่แรงนะคะตัวนี้ นี่ค่ะจัดสวนสวยนะคะเนี่ยรวมๆกันค่ะ โอ้หันมาทางนี้ดีกว่าค่ะ นี่อันนี้นี่โอไฮบริดค่ะเหลือต้นเดียวค่ะของสวนเรา เห็นชัดค่ะ นี่ค่ะ โอไฮบริดสวยค่ะใบจะเป็นเวียนๆค่ะ เวียนๆนิดนึงค่ะ เข้าฟอร์มสวยเลยค่ะเราใช้เป็นต้นแม่ของสวนแล้วค่ะ เพราะว่า ปล่อยหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ค่ะนี่ หลายต้นเลยค่ะตัวนี้ที่เคยจัดสวนหน้าบ้านค่ะ ต้นแม่เขาออกดอกค่ะ ตัวนี้เราจะเอาไปจัดสวนหน้าบ้าน ค่ะ เห็นไหมคะ จับกล้องเองนะคะอาจจะเป็นเวียนหัวนิดนึงนะคะต้องขอโทษด้วยค่ะ สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ แต่เขาฟอร์มได้ก็สวยทุกตัวเลยค่ะ ดูกุหลาบดีกว่าค่ะเห็นกุหลาบค่ะ กุหลาบกำลังเข้าฟอร์มค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเหมือนกุหลาบเลยค่ะ เห็นชัดไหมคะแบบ แดดแสงแยงค่ะ โทรศัพท์ค่ะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนเดิมค่ะไม้เหมือนเดิมส่วนเราค่ะตัวนี้ แต่ก็ชอบเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เต็มฟอร์มแล้วสวยมากเลยค่ะ แต่ได้อีกค่ะชั้นใบยังไม่เยอะเท่าไหร่ เต็มฟอร์มนี่สองหน่อนี่ค่ะเดียวกันหมดเลยค่ะ ไฮบริดค่ะตัวนี้ อันนี้แลบปิดค่ะนีโอแลบปิด สีสดนะคะแลบปิด แต่ทำไมกล้องถ่ายไม่ค่อยจัดนี่ค่ะ กล้องโทรศัพท์ สีไม่ค่อยสวยเลยแต่สีจริงสวยมากเลยค่ะสดมากเลย สวนเรา เลี้ยงที่ตัวเองชอบนะคะ เลี้ยงที่เราชอบตัวไหนเราเลี้ยงตัวนั้นค่ะ เราไม่ต้องตามกระแสมากค่ะ นี่บ๊อบแอนเกรสของเราค่ะเดิมต้นเดิมนี่แหละค่ะ ยังสวยยังสวยอยู่ค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวดูเข้าหน้าหนาวจะสวยกว่านี้ค่ะ นี่ค่ะเดิมของเราค่ะแล้วตัวนี้ค่ะ ดีล็อบของเราเต็มฟอร์มสวยมากๆเลยค่ะ เราโดดอากาศเย็นๆค่ะ นี่ค่ะ โอดีล็อบ จริงสวยมากเลยนะคะ นี่โอดีล็อบต้นแม่ของสวนเราค่ะด่างดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขายดีประจำสวนค่ะ อันนี้ไฮบริด นีโอไฮบริด เต็มฟอร์มแล้วก็สวยค่ะ นีโอไฮบริด นี่ก็ไฮบริดค่ะกำลังให้หน่อค่ะมีสองต้นค่ะใบออกยับๆค่ะเห็นไหม แต่ก็สวยค่ะ ให้หน่อค่ะ นี่ค่ะเห็นหน่อค่ะ นี่ค่ะกำลังให้หน่อ ตัวนี้ก็ให้หน่อค่ะ นี่ ค่ะส่วนเล็กๆของเราค่ะ เดี๋ยวก็จำหน่ายออกค่ะ สีจริงสดมากนี่เนี่ยค่ะสีจริงอย่างนี้นะคะ ค่ะวันนี้พามา ชมความสวยของสับปะรดสีนะคะ ช่วงหน้าหนาวค่ะ ให้เขาหน้าหนาวสีจะสดค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ